สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนเด้อนะครับผม แม่
สวัสดีค่ะ
แม่เห็นยัง
ลงทุนใหม่
ฮะ
บอ
ลงทุนใหม่
ไม่ไงอยากได้อยากได้
ท่าน
เห็นเราสวยมีแต่แนวอยากได้อ่ะ
จักบาทอ่ะ
อันนี้สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
สามหกสิบละ
ฮะ
สามหกสิบละ
ก็จะ
ตัวนี้คือโชว์แม่ดวงดาวบนเวทีนะครับ
ว่า
เพื่อสิเสียไปเห็นอย่างบ่รู้เราทาเบิ่งเอา
จะจะตัดติดตามนะคะ
จ่ายเงินหรอบ่
ฮะยังยัง
เงินหาหยัง
ฮะ
หาย
จ่ายจ่ายเงินเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายเงินกับหนูอยากถ่ายคลิปผู้แม่นบอก
แม่ก็ได้โลดโอ้แม่ก็จ่ายโลด
ใช่เลย
บ่เกี่ยวหยังกับคลิปบ่เกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวแม่ไปจ่าย
เอ้า อันสิใส่เลยติหรือจั่งใด
เอากสิถอดอยู่สิถอดที่สิถอดอยู่
สี่ร้อยห้าสิบคะแนน
สี่ร้อยห้า
เพิ่นมีงบมาอยู่พันคะแนนพี่น้อง
มีงบอยู่พันเดียวอยากได้หลายๆอย่างแต่ว่าบ่บ่
เดี๋ยว เราเพิ่นจะต้องซื้ออิหยังอีกหลายอย่างเลยล่ะนะครับผมในชุดการแสดง
บ่มีงบ อืมแต่ว่า อืม
คือคืออยู่แม่
คืนบ่
คืออยู่
คือเตะตาเตะใจเนี่ย
อย่า อย่าสะบัดหัวแรงเพราะมันสิหลุดกลางเวทีจั่งใดแม่ดาวจะได้ไปร้องเพลงวาไรตี้นะครับ ในช่วงคอนเสิร์ต
เกิดไม่พอ
เพิ่นสิได้ไปร้องเพลงวาไรตี้นะครับ แม่
นะคะ
พี่ข้าวฟ่างโทรมาบอกว่า
จ้า อืม
เลี้ยงข้าวแม่แล้วก็เลี้ยงน้ำ
โอ้ยขอบคุณพี่ขอบฟังหลายๆเลยค่ะถึงว่างานว่าจะมีเซอร์ไพรส์
นี่แหละซื้อไปแล้ว
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่ข้าวฟ่างนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เข้าใจก่อนนะ
นายจันจันทวงศ์ใช่ไหมคะจันทวงศ์
เสร็จแล้วบ่ถอดออกให้เพิ่นใส่ถุงให้ซะ
กำลังโอนกำลังดึงเนี่ย
พาเพิ่นมาเที่ยวขอนแก่นพี่น้อง
ได้ยังคะโอเคค่ะ
ก็ให้เพิ่นเบิ่งสลิปตั่วเนาะ
อันนี้ค่ะ
อืม
หนูจะเปิด <laughs> สิได้มาเสือได้เสือก็น้อยเนาะ
ได้
ได้เนาะ
แม่นสิมาซื้อหยังแหน่
แม่ก็สิได้เสือกับได้อยากได้อันไอ้ไอ้เพชรใส่ข้อไหมอันหนึ่งมีพันหนึ่ง
ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเอาเอาของนั่นก่อน
เดี๋ยวยืมลูกก่อน
โอเค
สิทยอยใส่
ได้มาแล้วเนาะพอตอนแรกคือ ก็คือแม่แม่บอกว่าอะไรนะบอกว่า จะพานันมาเนาะ สิพาออกโอ้สิพามามาหาซื้อของว่าติ แล้วทีนี้ก็เลยนันได้เข้ามาขอนแก่นพอดีก็เลยได้พาแม่มาเลยทีเดียวเลย ไปยาวออกหนาผม ก็เลยผมมาเอาสุดผมพอดีนะครับผมก็เลยได้พาแม่มาเลยทีเดียวนะครับ ให้พาเราเฮ็ดธุระทีเดียวจบเลยพี่น้อง เสื้อหยังอีกนะ
เสือ
เสื้อ
ก็เสือเสือชื่อ
ไปแม่ย่างย่าง <coughs> เมื่อวานนะครับผมก็เลย ก็เลยได้พาแม่มาทีเดียวเลยนะครับผมอยู่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ เมื่อกี้เพิ่นใส่ผมเพิ่นเปลี่ยน เพิ่นเปลี่ยนไป ไม่ใช่หยังอ๋อ
พ่อ
สอบก็ซื้อตัวแม่
อืม
ซื้อไหม
ร้อยเก้าเก้า เจ้าของอยู่ใส่ ใส่ละ
ได้เสื้อพอตัวบ่เนาะ
<laughs> ได้บ่น่าเสือ แม่ค้า
ไง
ค่ะ
แม่ค้าก็อยู่ไหน
แม่ค้าค่ะร้อยเก้าเก้ายังร้อยเก้าเก้ามีสแกนไหมคะ
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
อ่าลอยล้อลงไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
สิได้บ่น่าเสือ
ไหนวะเนาะ ตัวนี้ซื้อเข้าฉาก ไปตัดได้บ่ล่ะเสื้อ
ได้ไหม สีตะเน็ตเน็ตตะไลตะลายได้เนี่ย
<laughs> อยู่นี่ก็หมุนคือกัน
อืม หมุนเร็วๆแต่จ่ายเงินนี่หมุนเร็วๆแท้ๆเด้
แต่บ่เคยหีบ่เด้
อืมอืมกระจาย
แม่ดาวเปลี่ยนไปเหรอ <laughs> ได้เข้าเข้ามาเอาสุดแล้วก็เลยได้ พาแม่แล้วมาทีเดียวเลยนะครับผมก็คือเข้ามาด้วยกันเลยนะครับ นันพาไปทำชุดเสร็จแล้วก็โอ้แปลพาไปเอาชุดแล้วแล้วก็เลยพาแม่มาซื้อของ นะครับผมต่อไปก็น่าจะพาไปกินข้าวนะครับผมว่า
อ๋อมันเข้าตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
บ่จ้ะ ใส่จำนวนเงินไป
โอ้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 บ่เป็นหยังโอ้
แม่นบ่ต้องใส่เงิน
หนึ่ง ร้อยเก้าเก้าเนาะ อืม ไหนได้ค่ะ เออแล้วก็ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินเขาพี่น้องนะครับจาก
จะได้เสือเพราะเรา
ขอบคุณพี่ข้าวฟ่างนะครับ
ขอบคุณพี่ข้าวฟ่างนะคะ
งาน งาน งานไปหาเสือ
หาเสือใส่ชุด
<laughs> เงิน เงินพันหนึ่งบ่แม่
เงินพันเดียวอ่ะ
เงินพันเดียวได้มา
แล้ว
แม่มีเงินพันเดียว
หกร้อย เจ็ดร้อย น้อยไหมสามร้อย
เพิ่น เพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็สิมาซื้อซื้อเอ้อก็จั่งซื้อชุดซื้อหยังในการแสดงเพิ่นล่ะพี่น้องนะครับ
ลงทุนค่ะ
ลงไปข้างหน้าเนาะมันใช่มันแม่นซอยนี้อยู่บ่เมื่อกี้
เอาแม่กับว่าแม่ก็
นั่นๆๆๆข้างหน้านี่แม่นบ่เออเห็นบ่
อันนี้มีแต่เสือเสือผู้หญิงผู้ชายนี่
มันมีหลายร้านแม่ก็เดินไปเรื่อยๆฝั่งพู้นเราก็บ่ทันย่างไปอยู่เดะแม่ก็คือบ่ย่างไปทางพู้น
โอ้โห
ว่าย่างไปแม่สิเอาเสื้อแบบใดเลี้ยวแหน่เลี้ยวแหน่สิคาแต่เล่นโทรศัพท์ล่ะ
แม่เหรียญสะกดออก
ของบ่อึดบ่อึดอยู่อย่างเดียว
อันนี้คือต้องงองอนั่นล่ะ
งองอ
โอ้
นี่ร้านนั้นที่นำมาซื้อเครื่องสำอาง
มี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 แต่แนวอยากได้ล่ะมีแต่แนวอยากได้แต่ว่างบบ่หลายอ่ะงบห้องสีบ่พอแล้วก็สิเอา
ไปโลด
เครื่องสำอางแม่ก็บ่ทันได้ซื้อเลยนั่นบ่ทัน
เครื่องสำอางยังไม่ซื้อ
ก็อยากได้ เขาคงจะจะใส่ของเก่าไปก่อน
เครื่องสำอางแม่ยังไม่ซื้อ
ไม่มีมี
ทางทางงบประมาณว่าติ
หาก่อน
รอเงินนะครับมันขาดงองออย่างเดียวของบ่อึด
สวยไหมลูกสวยไหมสวยไหม
สวยไหม สวยก็เอาตัวแม่ด้วยสีดำ
ไม่ผ้าถุงแม่มันเป็นสีน้ำสีนั่นไงสีมะขามสีแบบนั้นน่ะ
เออแล้วแต่แม่
เออแม่ผ้าถุงแม่เป็นสีแบบนี้
นี่ล่ะบ่สีเขียวกับสีแดงอยู่โอ้สีหยังก็เลือดหมูบ่
เลือดหมูสีแดง
อืม
แล้วมีอีกไหมแต่ว่าแต่ว่ามีตัวนี้ลูกตัวนี้
สวยเดะนี่ไม่สวยเดะนี่
เอาดูตัวนี้สวยไหม
สวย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 งามอยู่ดอกแม่
สวยไหม งามบ่เอ้ยจักบาทเดี๋ยวถามบ่
<laughs>
มา
ไป
มา
ย่างถามเบิ่งผลลามราคาก่อน
ถาม
ตัวจักบาทครับนี่
มันมี มีหลายหลาย
นี่ในมือผมนี่แม่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบโอ้พอร้อยห้าสิบได้ได้ได้
<laughs> เอาตัวไหนตัวน่ะ
เดี๋ยวตัวอย่างมันมีหลายรูปแบบลูก
อืมเอาแต่แม่
ตัวนี้เลยตัวนี้บอกก็ตัวนี้
เอาแต่แม่ดิ
ร้อยห้าสิบ
<coughs> พาเรามาใส่เงินจังบักคักพี่น้องพาแม่มาใช้เงินนะนี่
อืม เหลืออยู่ดอกร้อยกว่าบาท
<laughs>
ฮะ ฮะแป๊บนึงนะ คือบ่ออกลูกมันคือบ่ออก
คือบ่ ยังบ่ออกเดี๋ยวนี้
กดบ่เป็น
กดออกแล้วก็กดเลื่อนออกมานี่
นี่เอาเหรอ
แล้วเข้าใหม่
เหรอโอ้โอ้
เอา
โอ้สิแม่นเนาะ แป๊บนึงเด้อ อืม ใส่แต่เงินสดหลายเลยจังซี่เวลาบ่มีเงินสด ไปแล้วนะคะ โอ้ยพอแล้วเหลือมาแล้วเหลือมาแล้ว
เอาอีกแม่
หมดแล้วเหลือเงินอยู่ร้อยเดียวนี่ไง
ฮะ
ร้อยกว่าบาทนึงเหลือเงินอยู่ร้อยกว่าบาท
บอกไปตาจุงเหียไปย่างแม่พุ่นรถเฮาทางพุ่น
พอได้เออดีเด้อที่เขาฟังเรียนเขา ต้องมาต้นสื่อเครื่องสำอาง
แม่อยากแม่อยากกินอะไรไปบ่นั่นก็พาจะ ขับรถไปหากินอยู่แถวท่าพระ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณพี่ข้าวฟ่างนะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะที่เข้ามารับชม
ไปหารถก่อน <coughs> ถ้ามาอ่านันพาแม่มาเอาชุดนะครับผมมาเอาชุด เป็นชุดเพชรเนี่ยแหละพี่น้องนะครับผมก็เลย แม่ก็เลยว่าสิมาหาซื้อของซื้อไป
ขอบคุณค่ะ
เข้าฉากเข้าหยังจั่งซี้ล่ะนะครับ ก็เลยถือโอกาสพามาทีเดียวเลยจบ นี่นี่รถรถรถอยู่นี่นี่
ดีนะ
แม่นมามอไซค์พี่น้องนะครับมอเตอร์ไซค์นั้นนี่แหละนะครับ เอาไว้หน้ารถบ่แม่ของอ่ะ
เป็นตะปิวบ่ลูกเป็นตะปิว
ไม่รู้แม่จะถือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อก็ได้
โอเคครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับผมสวัสดีครับ